พี่พรครับ
เอามิทีนจะไปไหนเหรอ
ผมตั้งใจซื้อดอกไม้มาให้พี่พรครับ
อุ๊ยขอบคุณนะเนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
ผมจะขอพี่พรเป็นแฟนครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราอายุห่างกันตั้ง18 ปีเลยนะ
สนใจทำไม เรารักกันที่ใจไม่ใช่อายุนะ
เธอเป็นถึงตำรวจแถมอายุยังน้อยจะมาสนใจอะไรพี่ที่รับจ้างกินไปวันๆสังคมคงรับไม่ได้หรอก
ผมไม่สน ผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่าอายุ เป็นเพียงตัวเลข เพราะว่าผมรักพี่เป็นแฟนกับผมนะ
พี่พรแน่ใจเหรอว่าจะคบกับตำรวจคนนั้นจริงๆนั่นมันรุ่นลูกเลยนะพี่พรคิดว่าสังคมจะรับได้เหรอพี่พรไม่อายเหรอ
อืม
พี่พรครับ
ไป
ใส่อะไรเยอะขนาดนั้นไม่ร้อนเหรอ
พี่หนาวน่ะสงสัยจะไม่สบายไปไปกันเถอะ
ผมจะพาพี่พรไปซื้อเสื้อผ้าอยากได้เสื้อผ้าไหม
ไม่หรอกไม่ไปหรอกพี่อยากกลับบ้าน
เอานะเดี๋ยวผมพาไปเรียกนะ อยากได้อะไรเรียกนะสวยๆมากเลยพี่พรครับตัวนี้สวยมากเลยนะ
ไม่พี่ไม่ชอบพี่ชอบตัวนี้
ชอบแบบนั้นก็เอาเลยครับ
นั่นพี่มิทีนนี่ พี่มิทีนคะ พี่มิทีนมากับใครคะ
มากับแฟนนะครับผม แม่ครับ
ว่าไงลูกชายตัวดี
ผมอยากพาแฟนมาเจอแม่ครับ
คุณตำรวจของแม่ไปแอบมีแฟนแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สักพักแล้วครับคนนี้ผมจริงจังครับ
งั้นเอานี้แล้วกัน พาแม่ไปเจอเขาก่อน ถ้ารีบให้เขามาบ้านเดี๋ยวเขาจะตกใจเราเอานะลูก
ได้ครับแม่ ร้านนี้เหรอครับแม่
โห อายุยังน้อยเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
พี่พรครับ
อ้าวมิทีนจะไปไหนเหรอ
นี่แม่ผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นแม่ของแฟนมิทีนเหรอคะ
เออคือ
นี่มีพรแฟนผมครับแม่
อะไรนะ นี่แฟนลูกเหรอ
ไปครับแม่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออแล้วนี่เป็นเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเป็นลูกจ้างค่ะ
อ๋อ
แม่เป็นอะไรครับ
เออเปล่าเปล่าเดี๋ยวแม่ขอตัวกลับก่อนนะ หาแฟนทั้งทีมันเอารุ่นแม่เลยเหรอ มันคิดอะไรของมันอยู่นี่ ฉันไม่มีวันยอมให้มันเอาคนรุ่นแม่มาเป็นลูกสะใภ้ใช่หรอ ฮัลโหลมิทีน พรุ่งนี้พาแฟนมาทานข้าวที่บ้านกับแม่ด้วยนะ
ใครบอกว่าอากาศไม่หนาวเย็นไม่จำเป็นต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ มอยเจอไรเซอร์ไม่ได้ช่วยแค่ให้ผิวชุ่มชื้นแต่ยังช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงและลดการระคายเคือง
แต่ยัง
ควบคุมความมันให้ผิวหน้าชุ่มชื้น และลดโอกาสการเกิดสิว เพราะฉะนั้นไม่ว่าหน้าร้อนหรือหน้าหนาวก็จำเป็นต้องใช้มอยเจอไรเซอร์เพื่อสุขภาพผิวหน้าที่ดีนะคะ
มาดูออเดอร์ลูกค้าขายส่งจากต่างประเทศว่ามีอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มบำรุงหน้า เจลแต้มสิว ครีมกันแดด หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ทางเราก็มีจัดส่งให้นะคะ เพียงเปิดบิลเริ่มต้นที่ 1,200 บาท ลูกค้าก็สามารถเอาไปบวกกำไรเพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปิดบิลกับทางร้านเราสามารถทักแชทแอดมินได้เลยนะคะ
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้าย
อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้ของไปขายเรามีบริการจัดส่งด้วยนะคะ จะมีพนักงานจัดของตามที่ลูกค้าออเดอร์มา เสร็จแล้วก็จะสรุปบิลให้ลูกค้า พอลูกค้าโอนเราก็แพ็คจัดส่งให้เลยค่ะ น้องพนักงานแพ็คจัดส่งให้อย่างดี สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยไม่เสียหายแน่นอน ค่าส่งก็ไม่แพงคิดตามจริงไม่บวกเพิ่ม ใช้เวลาในการจัดส่ง 2-4 วันแล้วแต่พื้นที่ค่ะ สนใจครีมซองเครื่องสำอางไปขายทักมาได้เลยนะ
มาง้ออ่ะ ขอโทษนะที่วันนี้เหวี่ยงใส่อีกแล้วอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร
แล้วที่บอกว่าจะไม่ยุ่งแล้วอ่ะ จริงเหรอ แล้วถ้าจะให้ยุ่งอ่ะ ได้ปะ ซันสแน็คอ่ะ กินบ้างดิ
หมดแล้ว
มิเทนเธอไม่คิดจะแบ่งเราเลยเหรอ เธอเคยนึกถึงเราบ้างไหมอ่ะ
ก็มันอร่อย ยิ่งเคี้ยวยิ่งมันอ่ะ
เธอก็เป็นอย่างนี้ไง เราเบื่อเธอป้อง
ไงบอกว่าง้อไง ที่รัก เดี๋ยวจะพาแม่ไปต่างจังหวัดสัก2-3 วันนะ
เอาแล้วเราก็ต้องได้อยู่คนเดียวนะสิ
ไม่เป็นไรหรอก2-3 วันเอง เดี๋ยวก็กลับมาภรรยาแต่ฮักบันนี้บ่ห่างหรอก
ไม่ต้องมาปากหวานเลย
ไปก่อนนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ที่รักก็ขับรถดีๆนะ เป็นห่วง
บาย
ฮัลโหลเธอ สามีฉันไม่อยู่2-3 วัน เราไปออกล่ากันไหม เออ มันจับไม่ได้หรอกมันไปต่างจังหวัด แค่เย็นนี้เจอกันนะ แต่งตัวแซ่บๆเลยนะ โอ้ยสุดยอดไปเลยแก
เป็นยังไงบ้างอะแก
โอ้ยแกผู้ชายคนนั้นสุดยอดมากเลย
แซ่บมากไหมแก
เผ็ดแซ่บมากแกแต่ว่าแอบเค็มนิดนึงนะ
อุ๊ยแกก็ว่าไป
ว่าเหมียวนอนยังนะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย อยู่ไหนนะ
เธอก็นะอู้
แล้วสามีเธอมันจะกลับวันไหนเนี่ย
อีก2-3 วันนู้นแหละมั้งมันพาแม่มันไปธุระต่างจังหวัด
แกไม่ได้รักมันแล้วแกจะแต่งงานกับมันทำไม
ก็มันรวยไง ไม่เห็นเหรอชีวิตฉันออกจะสุขสบาย เธอรู้ไหมตอนนี้น่ะ รอแค่มันเซ็นยกสมบัติทั้งหมดให้ฉัน
ถึงตอนนั้นแกอย่าลืมฉันนะ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่ลืมหรอก รอฉันฮุบสมบัติมันได้เราไปเที่ยวผู้ชายกัน
โอ๊ยทำไมมะเหมียวทำแบบนี้ โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย นะครับ ผมกดช่วยครับ
ไม่ต้องไปนั่งพักไปเดี๋ยวก็ปวดหัวอีก
ผมอยากช่วยคุณช่วยชีวิตผมไว้ ให้ผมตอบแทนคุณบ้างนะครับ
โอ๊ยปวดท้องจัง
คุณเป็นอะไรไหมครับ
สงสัยจะปวดท้องกระเพาะน่ะ
แล้วคุณยังไม่กินข้าวเหรอครับ เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณอย่าดื้อสิ เห็นไหมไม่กินข้าวมันเป็นแบบนี้อ่ะ ผมไปซื้อข้าวให้นะ รอสักแป๊บนะ อ่ะนิวครับ กินข้าวแล้วกินยานะ มียาให้ด้วย
ขอบคุณนะ คุณพอได้แล้วนั่งพักก่อนทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทำได้อยู่ครับ พักเถอะผมเป็นห่วง นิวทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังให้เพื่อนช่วยตามหาญาติให้คุณน่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ทำไมคุณไม่อยากกลับบ้านเหรอ
ผมไม่อยากไปจากคุณหรอก
สมชาย ประกาศลงโซเชียลให้หมดเลยนะ ถ้าใครหาลูกชายฉันเจอ ฉันจะให้รางวัลอย่างงาม
ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยงานในร้านทุกอย่างเลยอะ
แค่นี้เอง ไม่อยากให้นิวเดี่ยเลย
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเธอจำอะไรขึ้นมาได้อะเธอจะยังอยู่ที่นี่ไหม
ผมจะจำอะไรได้ไม่สำคัญ ที่สำคัญสิ่งหนึ่ง ผมไม่ลืมนิวแน่นอน
ฮัลโหลชมพู่ ถ้าวันนั้นมิทีนมันไม่ได้ไปต่างจังหวัด แสดงว่ามันกลับมาได้ยินที่เราคุยกันนะสิ แล้วที่มันหายไป แสดงว่าเป็นเพราะเรื่องที่เราพูดแน่เลย แล้วเราจะทำยังไง มันจะตายไม่ได้นะ มันยังไม่เซ็นยกสมบัติให้เราเลย
มะเหมียวลูก
คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีข่าวดีแล้วลูก มีคนติดต่อมาว่าเจอมิทีนแล้ว ไป เราไปตามมิทีนกลับบ้านกันเถอะลูก เป็นอะไรลูก
โอ๊ยหนูรู้สึกวินหัวจะอ้วกค่ะแม่
นิว ตอนเย็นกินหมูกระทะกันไหม
กินหมูกระทะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูหรอก
ร้านนี่แหละที่เขาบอกว่าเจอมิทีน
แน่ใจเหรอคุณแม่
เป็นหมูแล้วเนี่ย แก้มเนี่ย
มิทีน
มิทีน
ลูก ลูกมาอยู่นี่ได้ยังไง รู้ไหมแม่เป็นห่วงแค่ไหน
มานี่เลย
พวกคุณเป็นใครครับ
นี่คือแม่เธอ ส่วนฉันก็คือเมียเธอไง
ช็อปเลย 10 วันเท่านั้น วันนี้อันนาพามาส่องโปรเด็ด 10 วันลดแรง สบู่รัชชา 30 กรัม ปกติ 65 เหลือ 49 บาท ทรีทเมนต์ไบโอแบบซอง 6 ซองแค่ 50 บาท แป้งฝุ่นศรีจันทร์ 4.5 กรัม ปกติ 115 เหลือแค่ 109 บาท มานามิสีฟ้า 30 เม็ด จาก 220 เหลือ 179 มิซูมิเจลแต้มสิวแบบหลอด จาก 99 เหลือ 79 เมลินดาเจลเขียนคิ้ว ปกติ 120 เหลือ 99 เอบาเน่เกลือขัดผิวจาก 99 เหลือเพียง 79 สีย้อมผมจาก 139 เหลือเพียง 99 บาท อายไลเนอร์มิสทีน ปกติ 139 เหลือเพียง 129 บาท สวิตแลบปกติเซตละ 580 เหลือ 499 บุชชี่จาก 199 เหลือ 159 บาท และสุดท้ายคุชชั่นเดอร่าแบบซอง ปกติซองละ 55 เหลือเพียง 49 บาท